3นะครับในด้านของการจับกลุ่มแล้วก็นำเสนอเป็นผลการปฏิบัติให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาชี้แจงในวันนี้นะครับ
จนมุม หนุ่มเมืองน้ำหอมลักมอเตอร์ไซค์พบพฤติกรรมหลอกลวงสาวไทยหลายรายนะครับ เคสนี้นะครับ เกิดขึ้นจาก ทางตม.พัทยานะครับตม.ชลบุรีนะครับได้รับการประสานงานจาก สถานีตำรวจภูธรหนองปลือนะครับ ว่ามีเหตุนะครับคนร้ายชาวต่างชาติลักรถจักรยานยนต์ นะครับในพื้นที่นะครับ เมื่อตม.ชลบุรีได้รับการประสานงานนะครับก็ได้เข้าไปร่วมสืบสวนทันทีนะครับ ก็พบว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยมีชื่อจริงก็คือนายสตีเฟนขออนุญาตสงวนนามสกุลนะครับสัญชาติฝรั่งเศสอายุ 16 ปีครับ จากการสืบสวนแล้วครับพบว่า นายคนนี้นะครับ มีพฤติกรรมคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาใช้ได้นะครับหนุ่มวัยกลางคนนะครับมีพฤติกรรม จะ หลอกคบหากับผู้หญิงชาวไทยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะหลอกยืมเงินหรือว่า ซึ่งก็มีหลายวิธีการนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะตีตัวออกห่างแล้วก็ไปคบคนอื่นนะครับซึ่งได้ก่อความเสียหายมาเนี่ยหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีเองนะครับพัทยาหนองปลือ บุรีรัมย์ที่บ้านกวดลำปลายมาศแล้วก็สุรินทร์ที่ พื้นที่สภ.เมืองบัวนะครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็พฤติกรรมก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลังจากที่ สืบสวนจนแน่ใจแล้วครับก็นำมาซึ่งการออกหมายจับนะครับ ของศาลจังหวัดพัทยานะครับ เมื่อออกหมายจับแล้วนะครับ ก็สืบสวนทราบว่า นายสตีเฟนเนี่ยหลบหนีไปกบดานอยู่ในกรุงเทพนะครับ จึงติดตามตัวแล้วก็จับกุมมาได้นะครับ
ครับก็ขอบคุณเห็นหน้าตาดีๆก็อย่าไปเชื่อนะครับนักข่าว